ความสุขบางอย่างเป็นความสุขเพียงแค่ชั่วคราว หรือเป็นความสุขที่ปลอมๆ แต่น่าแปลกมั้ยที่เราเองอ่ะก็รู้สึกอิ่มเอมกับความสุขนั้นจนไม่ลืมหูลืมตา วันนี้เอมมีนิทานเรื่องนึงจะเล่าให้ฟังค่ะ มีน้ำผึ้งกระปุกนึงที่หล่นลงไปในพื้นแล้วก็แตกกระจาย น้ำผึ้งเนี่ยมันหกไปทั่วพื้นเลย แล้วแมลงวันกลุ่มเนี่ยมันก็ได้กลิ่นน้ำผึ้ง แมลงวันก็ชวนเพื่อนๆมา มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปกินน้ำผึ้งกัน แมลงวันตัวนึงก็บินลงไปที่น้ำผึ้งแล้วก็ดูดเอาความหวานขึ้นมา แมลงวันอีกตัวหนึ่งก็แค่ดูดนิดหน่อยแล้วก็บินขึ้น แล้วก็บอกกับเพื่อนแมลงวันตัวแรกว่าเราได้ความหวานเรียบร้อยแหละ เราไปกันเถอะ เราอิ่มแล้วแหละ มันเพียงพอ แต่เพื่อนแมลงวันตัวแรกบอกว่ามันยังไม่พอหรอก มันต้องดูดความหวานเข้าไปมากกว่านี้อีก รออีกนิดนึงนะ แล้วมันก็พยายามดูดความหวานมากขึ้นมากขึ้น แต่แมลงวันตัวที่สองในที่สุดก็ทนไม่ไหว บอกเพื่อนว่าฉันบินไปก่อนนะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ เราต้องไปเถอะอันนี้มันเป็นน้ำผึ้ง ถ้าเราดูดนานๆน่ะ น้ำผึ้งมันก็จะเหนียวมากขึ้นมากขึ้น แต่แมลงวันตัวแรกไม่สนใจ แล้วก็ไม่ได้ฟังเสียงเลย ก็ดูดความหวาน จนในที่สุดตัวมันก็ใหญ่ขึ้นด้วยความอิ่ม และปีกของแมลงวัน รวมทั้งขาทุกขาของมัน ก็จมลงไปในน้ำผึ้ง ในที่สุดแมลงวันตัวเนี้ยก็ติดอยู่ในน้ำผึ้ง ไม่สามารถบินขึ้นมาได้อีก จนในที่สุดตัวมันก็แปะลงไปในน้ำผึ้งเลย วันนี้เราลองดูสิว่ารอบตัวเราอะมีคนแบบนี้อยู่แค่ไหนมีคนที่อิ่มเอมกับความสุขที่เป็นความสุขเพียงแค่ชั่วคราว ความสุขที่เป็นความสุขปลอมๆ อย่างเช่นน้ำผึ้งที่หกลงบนพื้น ไม่นานมันก็จะแห้งแล้วก็ติดพื้นไป หรือว่าเมื่อมีน้ำสาดเข้ามา มันก็จะถูกชะล้างไป มันก็เหมือนกับความสุขในชีวิตของเรานั่นแหละ ความสุขบางอย่างเป็นความสุขเพียงแค่ชั่วคราว หรือเป็นความสุขที่ปลอมๆ แต่น่าแปลกมั้ยที่เราเองอ่ะก็รู้สึกอิ่มเอมกับความสุขนั้นจนไม่ลืมหูลืมตา และในที่สุดเราก็จะเหมือนแมลงวันตัวนี้แหละ ที่ค่อยๆจมลงไปในน้ำผึ้งทั้งปีกและขา พอมารู้ตัวอีกทีถอนตัวไม่ขึ้นละ วันนี้ถ้าเรารู้ว่าความสุขบางอย่างมันเป็นความสุขเพียงแค่ชั่วคราวหรือชั่ววูบ แล้วเราก็ดันไปปล่อยให้ความสุขนั้นน่ะมันค่อยๆกัดกินหัวใจเราอะมากขึ้นมากขึ้น เราจะรู้เลยว่าความสุขบางอย่างมันเป็นเพียงแค่สุขชั่วคราวแต่ทุกข์ชั่วโคตร ถ้าวันนี้เราเจอประสบการณ์ที่เรารู้เลยว่าความสุขเนี้ยมันนำมาซึ่งความร้อนแรง และไม่ใช่ความสุขที่จีรังยั่งยืน ถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่ก็เลิกเสพเมื่อนั้น แล้วก็บินออกมาให้เร็วเหมือนแมลงวันตัวที่สอง
ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์ ApailuckTan เท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ อภัยลักษณ์